ในที่สุดก็สำเร็จในรัฐบาลชุดนี้นะคะคุณผู้ชมวันที่ 1 ตุลาคมนี้นโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายทั่วกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเพื่อช่วยลดค่าครองชีพแก่ประชาชนก็จะสามารถใช้บริการได้แล้วนะคะ
ครับ
เรารอคอยกันมานานแล้ว
ใช่โอ้ตั้งแต่ผมเด็กๆกับพี่อุ๊บอิ๊บเรื่องของค่ารถไฟฟ้าที่บางจุดเนี่ยถ้าเดินทางไกลอาจจะราคาสูงหลายๆคนก็เรียกร้องว่าอยากจะให้มันลดราคาลงมาหน่อยซึ่งตั้งแต่เที่ยงคืน1
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นาทีที่ผ่านมาโอ้โหหลายๆคนตั้งหน้าตั้งตารอลงทะเบียนกันเลยครับ
ค่ะ ใช่คือต้องยอมรับว่าที่ดำเนินการยากเพราะว่ารถไฟฟ้าในบ้านเราเนี่ยมีทั้งในส่วนของรัฐวิสาหกิจที่ดูแลเองแล้วก็ที่เป็นสัมปทานของเอกชน
อืม ครับ ครับ
แล้วราคาก็ต่างกันนะคะการที่จะเอามารวมกันให้ประชาชนใช้บริการ 20 บาทเดินทางได้ทุกสายเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็สำเร็จนะคะในวันนี้ 25 สิงหาคมก็จะมีการเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเป็นวันแรกค่ะตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน1 นาทีที่ผ่านมานะคะรัฐบาลได้เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนให้สิทธิตามนโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน1 นาทีหรือว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยไม่จำกัดสิทธิ์ไม่ปิดวันลงทะเบียนด้วยแล้วก็สามารถใช้บริการได้จริงตั้งแต่วันพุธที่ 1 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไปโดยประชาชนที่สนใจก็สามารถลงทะเบียนรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายได้ที่แอปพลิเคชันทางรัฐ คุณผู้ชมสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีทั้งโทรศัพท์มือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนในระบบ iOS และระบบ Android นะคะสำหรับโครงการรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายทั่วกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่จะเริ่มวันที่ 1 ตุลาคมนี้ก็คาดว่าจะมีประชาชนใช้บริการเพิ่มมากขึ้นค่ะรวมทั้งสามารถใช้บัตรเครดิตบัตรเดบิตหรือว่าจะใช้บัตรแรบบิทจ่ายก็ได้ครอบคลุมทั้งรถไฟฟ้าบนดินแล้วก็ใต้ดินในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลประกอบไปด้วยสายสีเขียวสีทองสีเหลืองสีชมพูสีน้ำเงินสายสีม่วงสายสีแดง แล้วก็ Airport Rail Link ก็สามารถใช้ได้สำหรับเงื่อนไขและการลงทะเบียนรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายก็คือว่าต้องเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทย ต้องกรอกหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักแล้วก็กรอกข้อมูลบัตรที่จะใช้ชำระค่าโดยสารนะคะลองสำรวจดูว่าตัวเองมีบัตรอะไรบ้างอย่างเช่น Rapid Card บัตร EMV Contactless นะคะหรือว่าบัตรชำระเงินของ
ธนาคารที่เป็นเดบิตใช่ไหมครับ
ธนาคาร ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นเดบิตเครดิตหรือว่า prepaid ก็ได้ รวมทั้งบัตรที่ได้รับการยืนยันการลงทะเบียนจะได้สิทธิ์การใช้มาตรการรถไฟฟ้า 20 บาทอัตโนมัติเลยถ้าหากว่าบัตรไม่ลงทะเบียนล่ะจะทำยังไงก็จะต้องจ่ายค่าโดยสารในราคาปกตินะคะ อนาคตในปี 2569 ปีหน้าจะเริ่มใช้ระบบ QR Code เข้ามาเพิ่มเติมสำหรับสแกนจ่ายค่าโดยสารผ่านโทรศัพท์มือถือด้วยนะคะ
ก็เพราะว่ามีปัญหาไงพี่เวลาหลายๆคนขึ้นปุ๊บไม่มีแบงค์บ้างแหละไม่มีเหรียญหยอดบ้างแหละซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้เครื่องกดออกตั๋วหลายๆจุดที่เป็นจุดใหญ่ๆเขาก็สามารถจ่ายโดยการสแกนได้แล้วนะครับ
ค่ะ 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 สแก นจ่ายได้แล้วนะคะบัตร Rabbit หรือว่า Rabbit Card เนี่ยใช้ได้กับรถไฟฟ้าสายสีเขียวสีทองสีเหลืองสีชมพูนะคะส่วนบัตร EMV Contactless ใช้ได้กับสายสีม่วงสีแดงสีน้ำเงินสีเหลืองสีชมพูและ Airport Rail Link สำหรับเยาวชนอายุต่ำกว่า 10 ปีสามารถลงทะเบียนได้ที่ห้องจำหน่ายตั๋วโดยสารประจำสถานีรถไฟฟ้าทุกสถานีนะคะน้องๆที่เดินทางไปโรงเรียน
อืม
ที่ต้องใช้บริการรถไฟฟ้าเช้านี้นะคะถ้าหากว่ามีเวลาก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนได้ที่ห้องจำหน่ายตั๋วโดยสารเมื่อนำบัตรใบไหนไปลงทะเบียนรับสิทธิ์รถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายก็จะต้องใช้บัตรนั้นสำหรับแตะเข้าและออกจากสถานีรถไฟฟ้า ถ้าหากว่าใช้บัตรอื่นๆที่ไม่ได้ลงทะเบียนไว้หรือว่าซื้อบัตรโดยสารเที่ยวเดียวก็จะต้องชำระเงินตามอัตราราคาปกติเพราะฉะนั้นแปลว่า จะต้องเลือกว่าจะใช้บัตรโดยสารใบไหนในการลงทะเบียน
อา
เดินทาง 20 บาทตลอดสาย
ครับก็ถ้าเกิดว่ามีความจำเป็นจะต้องต่อรถก็ต้องไปดูในเรื่องของรายละเอียดอีกทีนึงว่าถ้าเกิดสมมุติลงสายเขียวแล้วจะต้องมีความจำเป็นไปขึ้นสายสีม่วงต่ออันนี้เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่าเราใช้2ใบที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
Rabbit ใบหนึ่ง EMV ใบหนึ่งได้ไหมในรายละเอียดเดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ก็ดูว่าเดินทางเส้นไหนใต้ดินหรือบนดินมากกว่ากัน
ครับ ถูกต้องครับก็แต่ว่าย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการลงทะเบียนในครั้งนี้ใช้ได้1ตุลาคมและที่สำคัญคือไม่จำกัดสิทธิ์แล้วก็ไม่มีการปิดการลงทะเบียนไม่ต้องรีบมากก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเอาเวลาว่างๆแล้วก็ค่อยแวะลงทะเบียน
ถูกต้องครับ
ที่ห้องจำหน่ายผู้โดยสารนะคะ
ครับ